สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Cat Anime เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Peter Grill กันต่อนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนก่อนนะให้กดปุ่มตัวไอมุมขวานะครับผม ตอนนี้จะเป็นตอนที่ ห้า ถึงตอนที่ หก นะครับ ละมั้งนะครับไปรับชมกันเลย เปิดเรื่องมาก็ได้มีคนนำจดหมายมาให้หัวหน้ากริว แล้วแม่งก็หัวเราะใหญ่เลยมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ภาพมาตอนเช้านะครับผม ปีเตอร์กิวก็ได้มาพบกับ หัวหน้ากริวนะผมก็เลย หัวหน้ากิวก็เลยบอกว่า มีจดหมายมาจากออกแลนด์นะครับผมว่า อาอยากจะขอน้ำเชื้อนะครับจากปีเตอร์กริวนะผม ท่านขุนนางของออกแลนด์นะครับได้เห็นผลงานของคุณ ปีเตอร์กริว เมื่อตอนงานประลองยุทธนะครับก็ น่าจะตอนแรกๆนะครับ ก็เหมือนว่าพระเอกนี้จะดังนะครับผม แต่พระเอกก็ว่าแต่ว่าผมมีคู่หมั้นอยู่แล้วนะครับ เหมือนพระเอกจะบอกว่าผมมีคู่หมั้นอยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะแต่งงานได้แล้วก็ ไอ้ก็เดินมาก็บอกว่า มันหมายความว่ากันยังไงคะท่านพ่อทั้งๆที่ท่านได้ยอมรับการมั่นหมายของพวกเราแล้ว หัวหน้าคิวก็เลยบอกว่านี่มันก็แค่การ สู่ขอแค่เปลือกนอกเท่านั้น จริงเหรอวะ ทีนี้ก็มีเลยมีลูกน้องของ อ่าหัวหน้าคิวเลยบอกว่าข้าขอเสียมารยาทนะ แต่พวกของนางของเกรทออกแลนด์กับสมาพันธ์พอกภัยเหนือเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของกิวเรา เนื่องจากเราได้รับ การสงเคราะห์มาเป็นเงินจำนวนมาก ก็เลยไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนี้ได้เอาแล้วพระเอกเงาแล้วเพราะงั้นเราจึงควรทำตามขั้นตอนนะครับ เพื่อไม่อีกฝ่ายเสียหน้าภาพก็ได้ตัดมาในครั้งนี้ต้องขอบคุณจริงๆที่ยอมรับคำขอร้อง <laughs> มึงกินอะไรอยู่เนี่ยการสู่ขอครั้งนี้มีความหมายเป็นอย่างมากนะ พูดถูกที่สุดเลยครับพระเอกก็นี่น่าซีเลยเหี้ยอะไรวะมึงเนี่ยเอาละไปเรียกตัวพิกรินมาหลังจากนั้นคนก็ได้นำตัวพิกรินมาผมบอกเลยว่าอือสุดยอดอะ อย่างใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแจ่ม พริกินแพนเชตต้ามาแล้วค่ะพระเอกนี่แบบว้า ต่อจากนี้พวกเจ้าเชิญกระชับความสัมพันธ์ตามลำพังกันสองคนเถิด แล้วหัวหน้าเกี่ยวกับไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้อะมันก็ออกไปแล้วปล่อยให้พระเอกอยู่กับพริกกินสองคน และหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ได้เอ่อไปเดินเล่นกันตามในเมืองนะครับก็เลยคุยกันนะพระเอกก็คิดไปบางทีบางทีเด็กคนนี้ต้องการอาจจะแบบ ต้องการน้ำเชื้อเราก็ได้นะ แต่พริกกินก็แบบเหมือนแบบจะหัวใจเต้นแล้วแบบ เฮ้ยพระเอกถามว่าเป็นอะไรเหรอ ฉันกำลังเป็นอะไรไหมฉันฉันฉันขอโทษนะคะฉัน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 อยู่นั่นแหละไอ้เวน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้คุยกับผู้ชายแบบนี้ What What เพลงเลยบอกฉันยังไม่ได้คุยอะไรเลยนะ แล้วก็มีลูกน้องของหัวหน้ากิวบอกว่า ขอโทษที่ให้รอครับ เราได้พาสามพี่น้องกุ้ยมาแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ หนังมันไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ สามพี่น้องกุ้ยเขาไม่ได้บอกอะไรนะ อาภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกกับ พิกกินได้คุยกันนะพิกกินก็เลยบอกว่าฉันน่ะ เป็นคนใช้ของท่าน ท่านที่อะไรก็ไม่รู้อะช่างแม่งเลยนะ อยู่ดีๆเขาก็บอกว่า เอ่อให้ทำแบบนี้อ่ะฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ก็ถามว่างั้นเธอไม่ได้เห็นด้วยกับการขอแต่งงานนี้สินะ อืม ฉันแค่ถูกท่านสั่งมาเท่านั้นเอง อ๋อ ก็ทำให้เรารู้ว่า อ่าพิกกินเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอันนี้เขาแค่สั่งมาก็เลยให้ทำตามกันอีกนะผม แล้วก็พิกกินเนี่ยได้เห็นเหมือนกับเห็นการต่อสู้ของ อ่าพระเอกของเรานะครับก็เลยแบบ คิดว่าตัวเองอ่ะ คงแบบดูน่าเกลียดไม่คู่ควรอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เลยแบบ <sighs> หลังจากนั้นก็บ่นให้ตัวเองอะไรต่างๆนั้นนะครับช่างมันเถอะนะแล้วแบบก็วิ่งหนีไปนะครับวิ่งวิ่งไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเขาก็ได้วิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ไปชนกับสามพี่น้องกุยที่ ไอ้ลูกน้องของหัวหน้ากิริวนะครับได้หามาแล้วแบบพวกนี้ก็แบบ เฮ้ยน้องสาวไปกินข้าวกับพวกเราหน่อยไหมอืมมึงมองอะไรให้มึงมองอะไรให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพระเอกก็เลยเดินมาแล้วบอกว่าพระเอกเลยบอกกับ พี่กินไปว่ามาหลบหลังฉันสิ แล้วพี่น้องสามกุยนี่ก็เลยพูดว่าพวกแกเป็นใครไม่ใช่ดิแกเป็นใคร บ้าเอ๋ยปีขึ้นมาแล้ว ได้เวลาเชือดแล้ว หลังจากนั้นก็โดนพระเอกเคาะไปทีนึงแล้วแบบจับแขนพี่กลินแล้วทำการวิ่ง วิ่งเข้าไป วิ่งวิ่งทำไมวะไม่รู้จะวิ่งไปทำไมเหมือนกันไอ้หลังจากนั้นก็เลยได้มาหลบอยู่ในซอกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบคุยกันว่างั้นมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้หน่อยเถอะนะช่วยพาฉันเดินดูในเมืองจะได้ไหมคะแล้วก็ยิ้มแล้วก็จากนั้นก็ได้พากันไปเดินกินเที่ยวเล่นหาอะไรก็ไม่รู้นะครับจนกระทั่งตกดึกมาครับก็เลยได้ทำการกลับมาที่หอพักนะครับของใครก็ไม่รู้อะ แล้วเพลงก็เลยบอกว่า ผมขอเสียมารยาทนะต้องพูดแบบนี้แต่การขอแต่งงานครั้งนี้ผมคิดว่ามันมีการหาประโยชน์ไม่ได้สนใจถึงเจ้าตัวเลยสักนิดท่านพิกลินเองก็ดูเหมือนจะไม่ต้องการไปมากกว่านี้ พระเอกได้พูดไว้นะครับผมถ้างั้นผมขอตัวแค่นี้นะ แล้วเพลงกำลังจะโลกไปแล้วบอกว่า หัวหน้าคิวก็เลยพูดว่าไอ้เจ้าคนเสียมารยาท จะลุกออกจากที่นั่งโดยไม่รอคำตอบของอีกฝ่ายงั้นหรือ หาดูเหมือนทั้งสองคนจะต้องใช้เวลาให้เข้าใจกันมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะ <laughs> และหลังจากนั้นแม่งก็จับสองคนนี้ไปอยู่ห้องเดียวกัน จงพักที่นี่สักคืน และสร้างความ เอ่อ เอ่อ นั่นแหละครับ จากนั้นก็ แย่แล้วแหละแต่คืนเป็นแบบนี้แล้วก็ แย่แล้ว แต่พี่กินก็เดินมาแล้วแบบอื้อหือ ปีเตอร์กริล อ้า ไม่นะภาพก็ได้ flashback มานะผม นี่เราจะใช้ยาเสน่ห์ขวดนี้จริงๆนั่นเหรอ ไม่ผิดแน่นอนหรอกครับในพวกนี้ก็แบบ คือมันมันใช้ยาเสน่ห์ให้กับพิกรินนะเออ โอ้โห ไอ้กูโนนแน่ เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ควร เอ่อ รีบร้อนนะ เธอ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 เองก็ไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบแบบนี้ใช่ไหม ไม่ค่ะ ปีเตอร์เกลไม่เข้าใจ เข้าใจผิด ฉันนะต้องจะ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 พูดอะไรไม่รู้ละเอาเป็นว่าข้ามๆไปเถอะนะ ไม่ได้นะ ฉันถูกห้ามสถานการณ์มันพาไป ฟังฉันนะ ความจริงอะ ฉันมีคู่หมั้นแล้ว ปีเตอร์เกลได้กล่าวไว้ เพราะงั้นความสัมพันธ์กับเธอ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ปีเตอร์กริลภาพก็เลยตัดมาตอนเช้า เอาเลยทั้งสองคน เมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้าง พวกเราคาดหวังว่าทั้งสองคนจะมีความสัมพันธ์ดีๆต่อกันอยู่นะ โอ้โห พวกมึง วางแผนซะขนาดนี้ เราหัวหน้ากริวเลยพูดว่า เมื่อคืนมีอะไรคืบหน้ากันบ้างหรือเปล่า แล้วพระเอกก็แบบโอ้ตายละชิบหายละกู เอกนี่แบบมือสั่นแล้ว ขอร้อง ได้โปรด ได้โปรดเกิดปาฏิหาริย์ที และจากนั้น พีกินก็เลยพูดว่า เมื่อคืนน่ะ <gasps> เพจนี้เครียดเลย เจตนาของท่านปีเตอร์กิลยังคงแน่วแน่ ท่านไม่ได้แตะฉันแม้แต่ปลายนิ้วเลยนะ หัวหน้ากิลกับไอ้ไอ้นี่อ่ะก็เลยแบบ ฮะ ว่าไงนะ มันเอาชนะการยั่วยวนของ ออกได้อย่างนั้นหรือพระเอกนี่แบบ <laughs> ชิบหายแล้ว เอออุตส่าห์ช่วยฉันไว้แท้ๆได้โปรดอนุญาตให้ฉันได้เข้าร่วมกิลเพื่ออยู่เคียงข้างท่านปีเตอร์ต่อไปด้วยนะคะ และภาพก็ได้ตัดจบไปนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ตอนที่ห้าแล้วก็ตอนที่หกนะครับผม ถ้าใครว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม <coughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้โอเสียงเงี้ยบ๊ายบาย